รีวิวเปลี่ยนซิปทองเหลืองอย่างดี by ช่างหนึ่ง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Siam Channel by ช่างหนึ่งครับวันนี้ช่างหนึ่งมีรีวิวเปลี่ยนซิปทองเหลืองอย่างดีมาให้ชมกันครับมาให้ชมกันเฉยๆนะครับเพื่อนๆเพราะช่างส่วนใหญ่ก็รู้แล้วว่าการเปลี่ยนซิปมันก็จะเปลี่ยนแบบไหนอย่างไรนะครับสไตล์ช่างหนึ่งก็เป็นแบบนี้ครับลูกค้านำกางเกงยุทธวิธีคือกางเกงเหมือนเจ้าหน้าที่ตำรวจอะไรประมาณนั้นแหละเวลาออกราชการเนาะลงพื้นที่อะไรประมาณนั้นแหละมาเปลี่ยนซิปครับแล้วก็มีกระเป๋ากางเกงขาดด้วยช่างหนึ่งซ่อมให้ครับนี่อย่างที่เห็นครับก็คือลูกค้าต้องการคืออันเดิมๆมันคือซิปทองเหลืองอยู่แล้วเพราะกางเกงสไตล์นี้ค่อนข้างจะสมบุกสมบันนะเวลาเปลี่ยนซิปก็ใช้ทองเหลืองอย่างดีไปเลยไม่เป็นสนิมด้วยทนด้วยแข็งแรงด้วยครับประมาณนั้นปกติงานเปลี่ยนซิปนะร้านไหนก็ทำได้อะไรประมาณนั้นครับคือช่างหนึ่งก็เลยมีรีวิวให้ชมกันเฉยๆครับเปลี่ยนร้านไหนก็ได้ครับผมแต่ก็คือ ไอ้จริงอะช่างหนึ่งอะไม่ค่อยมีมาถึงช่างหนึ่งเท่าไหร่งานเปลี่ยนซิปนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่คืองานแบบอาการหนักแล้วอะอาการหนักๆก็คือแบบ reset ทรงใหม่อะไรเงี้ยมาถึงช่างหนึ่งประมาณนั้นครับก็คือทำทรงกางเกงยีนส่วนใหญ่นะก็นี่คืองานเปลี่ยนซิปกับการซ่อมแซมเล็กๆน้อยๆช่างหนึ่งก็เก็บงานให้ครับก็งานสไตล์ช่างหนึ่งก็ทำได้ทุกอย่างครับคือลูกค้าเอามาแล้วมาปรึกษามาคุยกันได้ครับต้องการแก้ทรงหรือว่าเปลี่ยนทรงเปลี่ยนซิปตัดคงตัดขามันคืองาน basic อยู่แล้วครับแต่ว่าอยากมีให้ชมแล้วก็ว่าทำคลิปแบบรีวิวเยอะแล้วไง ก็เลยลองทำแบบเปลี่ยนซิปให้ดูบ้างเป็นยังไงอะไรประมาณนั้น วิธีการทำก็ไม่ค่อยมีใครทำให้ชมกันนะเนาะก็เลยทำให้ชมเนี่ยแน่นทนแน่นอนเสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งงานครับสวัสดีครับบ๊ายบาย LINE ID ช่างหนึ่ง NUNG 7955 บริการทั่วไทย